ไปดูข่าวต่างประเทศสักข่าวหนึ่ง
การเลือกตั้งใน
ไปดูบ้านเขา
ฟิลิปปินส์
แล้วก็ย้อนกลับมาวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเรา
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ฟิลิปปินส์ ประวัติศาสตร์การเมืองฟิลิปปินส์ ช่วงที่ยังเป็นที่จดจำไปทั้งโลกนะครับ ก็คือช่วงที่ เฟอร์ดินานด์ อีมาโกสครองอำนาจ
ค่ะ
ยุคเฟอร์ดินานด์ อีมาโกสตระกูลมาโกส ครองอำนาจในฟิลิปปินส์นั้นนะครับเป็นยุคเผด็จการสมบูรณ์แบบ
ใช่แล้ว
เป็นยุคเผด็จการสมบูรณ์แบบ แต่ในที่สุด
ก็ถูกโค่น
กงล้อของโลกมันก็หยุดไม่ได้ไปขวางมันไม่ได้มันก็หมุนตัวมันเองไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ในที่สุดฝ่ายประชาธิปไตย ก็รวมพลังประชาชนโค่นล้มตระกูลจอมเผด็จการตระกูล
มาก็ มาก๊อต
มาโกส
ได้สำเร็จ
ทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศและก็ตายต่างประเทศ
ค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้แต่คราวนี้
นั่นคือประวัติศาสตร์ฟิลิปปินส์
ทายาทของตระกูลมาโกส ก็ยังอยู่ในฟิลิปปินส์และกระโดดเข้ามาเล่นการเมืองในฟิลิปปินส์
ในยุคนี้พศนี้
ทุกคนก็คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะว่าลูกชายของเฟอร์ดินานด์ อีมาโกสลูกชายของจอมเผด็จการ ของฟิลิปปินส์นะฮะลูกชายคนที่ชื่อว่ามาโกสจูเนียร์
ใช่ค่ะเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะคะหรือบองบองค่ะอืม
หรือบองบอง
ค่ะ
หรือบอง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 หรือมาโกสจูเนียร์ลูกชายของจอมเผด็จการ
ค่ะ
สามารถชนะการเลือกตั้งก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของฟิลิปปินส์ได้
ใช่
ด้วยคะแนนที่ต้องใช้คำว่าแลนสไลด์
อืม
การเมืองฟิลิปปินส์มัน มันพลิกกลับการเมืองฟิลิปปินส์มันย้อนยุค
อืมมันเกิดอะไรขึ้น
ขวาจัด เผด็จการสามารถย้อนกลับมาครองอำนาจในฟิลิปปินส์ได้อีกครั้งหนึ่งได้อย่างไร
กลับมาอืม ค่ะ
และเที่ยวนี้บองบองหรือมาโกสจูเนียร์เขาชนะการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งมีขึ้นเมื่อวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันจันทร์ที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะอืม
เขาชนะแบบแลนสไลด์เลยนะ
ใช่ค่ะ
ไปดูผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะ
ยังไม่เป็นทางการแต่ก็เกือบครบแล้วล่ะ
ณเวลาณเวลา
ค่ะ
หกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่
สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
เวลาตามประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะไทยแลนด์
เวลาตามประเทศไทยนะ ก็หกโมงสี่สิบเจ็ดเช้าวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะ
ค่ะ อืม
ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะ
ค่ะ
นับไปได้ เก้าสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์
เออก็เกือบครบแล้วล่ะ
เก้าสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
อันดับหนึ่งคือ
นี่เลยค่ะมาคอสจูเนียร์นะคะสามสิบเอ็ดล้านเสียงที่สนับสนุนเขาค่ะสามสิบเอ็ดล้านล้านเสียงเศษค่ะ
อันดับสอง
ส่วนอันดับสองก็เป็นนางเลนนี่นะคะโรเบโดนะคะก็ตามมาด้วยสิบสี่ล้านเสียงเศษค่ะ
โอเคอธิบายกันนิดหนึ่งนะฮะที่เขาสู้กันจริงๆสู้อยู่แค่สองเบอร์
ใช่
เบอร์หนึ่งมาร์กอสจูเนียร์เบอร์สองเลนนี่
ค่ะ โรเบโด
เลนนี่คือใคร
อืม
เลนนี่ก็คือ รองประธานาธิบดี ในรัฐบาลของดูเตอร์เต้ถูกต้องนะ
ค่ะ จำได้ค่ะอืม
โอเค นะครับ ปรากฏว่ามาร์กอสจูเนียร์แลนสไลด์จริงๆนับคะแนน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ตั้ง สามสิบเอ็ด ล้านเสียงที่สองเลนนี่
ทิ้งห่างอ่ะ
สิบสี่ ล้านเสียง
ใช่ สิบสี่ล้านแปดอ่ะ ก็ยังทิ้งห่างเยอะอ่ะ ครึ่งอ่ะ อืม
มันทิ้งกันเกือบเกือบจะสามเท่าตัว
ใช่ แล้วมันนับกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องบอกนะเพราะว่า
มันทิ้งกันเกือบเกือบจะสามเท่าตัว มันเกิดอะไรขึ้นกับประชาชน มันเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองฟิลิปปินส์
ค่ะ ในฟิลิปปินส์
เราจะไปกันที่
รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ดรปิติ
ค่ะ อาจารย์ดรปิติชัยค่ะไปขอมุมมองอาจารย์ดรปิตินิดนึงนะคะ
ไปที่ดรปิติ
กับการเมืองในฟิลิปปินส์วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ช่วยสะท้อนมุมมองเพื่อที่เราจะได้หันกลับมามองการเมืองบ้านเราด้วย
และเขาวิจารณ์กันนะ
ว่า
มาร์กอสจูเนียร์ระหว่างหาเสียงไม่ได้ขายนโยบายเลย
ค่ะอ่ะแล้ว
แทบจะไม่ได้ขายนโยบายเลย
แล้วเขาเขาใช้แท็กติกอะไรคะ ชนะถล่มทลายขนาดนี้
ไม่ทราบ
อืม ไปกันที่อาจารย์ดรปิติเลยนะคะ
ก็
สวัสดีค่ะอาจารย์ปิติคะ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับยังเป็นคำถามนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองฟิลิปปินส์อยู่ๆทายาทจอมเผด็จการ
ครับ
ชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เสียด้วย และระหว่างการหาเสียงก็แทบจะไม่ได้ขายนโยบายเลย แต่แลนด์สไลด์ได้อย่างไร อาจารย์วิเคราะห์สักนิดสิครับ เกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นบอกอะไรคะ อืม
จริงๆแล้วการวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นภาพการเมืองไม่ใช่แค่ในฟิลิปปินส์ครับแต่ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยแล้วเราก็คงจะต้อง
ครับ
เรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเหตุผลที่ครอบครัวมาร์คอสชนะถล่มทลายในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากสามเหตุผล
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
เหตุผลแรกก็คือ ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ มันอยู่ในวังวนของการเมืองที่ล้มเหลวอย่างต่อเนื่องมานานจนคนไม่ได้มีความหวังครับ
ครับ
อืม
ผู้นำฟิลิปปินส์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือสายปฏิรูปสาย
ครับ
ค่ะ
ปฏิรูปเนี่ยก็อย่างเช่นคอรีคอราซอนอากิโนนะครับ
ครับ
อืม
อย่างเช่น ฟิเดลรามอสนะครับอย่างมาคาปากาอาโรโยในช่วงแรกนะครับอย่างนอยนอยเบนิโนอาควิโน
ครับ ครับ
the Third ลูกสาวของคอราซอนอาควิโนผู้ที่โค่นล้มมาคอส
ครับ
คอส
เนี่ยนะครับเขาก็สัญญาว่าจะปฏิรูปแต่ในที่สุดการเมืองฟิลิปปินส์ก็ยังอยู่ในวังวนของการคอร์รัปชันนะครับจม
ครับ ครับ
อืม
ปลักอยู่กับการเมืองแบบเดิมนะครับ
อืม ครับ
ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือสายที่เป็นสายประชานิยม
ประชานิยม
สายประชานิยมก็แน่นอนเฟอร์ดินานด์มาคอสคนพ่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
โจเซฟเอสตราดานะครับมากาปากาอาโรโยยุคหลังนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
โรดริโกดูเตเต้
ดูเตอร์เต้ด้วย
พวกนี้ก็แจกเงินแต่เป็นการแจกเงินแบบไฟไหม้ฟางอะครับพอเงินใช้หมด
ครับ อืม อืม
คล้ายๆนโยบายหลายๆประเทศมันก็ไม่ได้ส่งผลที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้จริงๆถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาพัฒนาการทางการเมืองของฟิลิปปินส์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคนฟิลิปปินส์ดีขึ้นครับ
ครับ
อืม
คนฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้เห็นคุณค่าว่าการเมืองมันจะมาช่วยเปลี่ยนอะไรเขาได้เพราะนั้นก็
ครับ ครับ
เลือกส่งเลยดีกว่าเลือกเซเลบ
ครับ
อ๋อ
ริตี้เลือกดาราเลือกสีสันเพราะนั้นการเมืองในฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้แข่งกันด้วยนโยบายครับแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
แข่งกันว่าในตอนหาเสียงเนี่ยใครจัดอีเวนต์แล้วดึงมวลชนได้มากกว่ากัน
ครับ
คนเหล่านี้ก็จะได้ตำแหน่งไป
โอ
เพราะอันนี้เป็นข้
อืม
้
อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ข้อที่สองก็คือเอ่อ ในฟิลิปปินส์เองเนี่ยสังคมของเขา
อืม
มันเป็นสังคมให้อภัยมันเป็นสังคมปรองดองเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาคอสคนพ่อเคยทำไว้แล้วก็แน่นอนบองบองเองก็อยู่ในกระบวนการนั้นด้วยนะครับที่เป็นกระบวนการฉ้อฉลนั่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ได้ถูกบทเรียนถอดบทเรียนไม่ได้ถูกนำมาอยู่ในชั้นเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่รู้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อายุต่ำกว่าสี่สิบเขาไม่มีความรู้เขาไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยครับ
ครับ
ดังนั้นพอแต่ตลอดชีวิตเขาสี่สิบปีเขาผิดหวังกับการเมืองจากข้อแรกอ่ะเขาก็เลือกอย่างที่ผมบอกอ่ะเลือกสีสันเลือกคนที่เขาคิดว่าเป็นไลฟ์สไตล์ในความฝันของเขามาเป็นตัวแทนแค่นั้นเอง
ครับ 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 ครับครับ
อืม
แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
นโยบายของมาคอสกับซาร่าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดมากเพราะไม่มีฝ่ายไหนแถลงนโยบายหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเขาก็มีการหาเสียงครับ
ครับ
ถ้าจับสิ่งที่เขาหาเสียงได้เราจะรู้ว่านโยบายของเขาเนี่ยเป็นนโยบายสายกลางๆครับที่เริ่มเปิดกว้างทางด้านนโยบายมากยิ่งขึ้นกับเรื่องที่คนฟิลิปปินส์สนใจอย่างเช่นเรื่องทำแท้งเรื่องหย่าร้างเรื่องสิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศวิถีอย่างเงี้ยซึ่งคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้มีความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์เลวร้ายในช่วงมาคอสเนี่ย
ครับ นโยบายสายกลาง ครับ ทำแท้ง อืม อ๋อครับ ครับ
เขาชื่นชอบเรื่องพวกนี้เขาก็เลยเลือกคนเหล่านี้เพราะว่าโครงสร้างประชากรของฟิลิปปินส์เนี่ยประชากรส่วนใหญ่อายุแค่ยี่สิบห้าปีนะครับโดยเฉลี่ย
ครับ ครับ
อ๋อเจน
ครับ
เพราะนั้นเขาเขาเขาก็จะชื่นชอบเรื่องพวกนี้ครับ
ใหม่อืม
โอ้แสดงว่าประชากรของฟิลิปปินส์นี่
ค่ะอืม คนรุ่นใหม่เลย
เอ่อเกิดกันเยอะนะอาจารย์เกิดกันเยอะทำให้เอ่ออายุเฉลี่ยของประชากรทั้งประเทศนี่แค่ยี่สิบห้าเองเหรอ
ครับ ครับใช่ครับ
ดังนั้นรากรากมันก็ไม่ค่อยลึกอะไรกันสักเท่าไหร่ดังนั้น เขาก็ไม่สนใจประวัติศาสตร์สมัย มาร์กอสพ่อนะฮะก็สนใจเฉพาะหน้าตรงนี้แต่หัวใจที่เป็นตัวชี้ขาดก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ประชาชนฟิลิปปินส์เขารู้สึกเขาล้มเหลวกับสายปฏิรูปว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับก็ก็นโยบายของสายปฏิรูปเองในที่สุดมันเป็นการปฏิรูปที่ไม่ได้มีความจริงใจและต้องการที่จะปฏิรูปทุกภาคส่วนจริงๆถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
กระบวนการคอร์รัปชันมันยังคงเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ผู้นำสายปฏิรูปบางคนอย่างเช่นมาคาปาเกาอาโรโยซึ่งเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก่อนด้วยแต่พอเข้าสู่อำนาจเนี่ยแล้วก็
ครับ อืม
มาชื่นชมวิธีคิดแบบอย่างเช่นตอนนั้นคนที่พูดถึงเยอะก็คือคุณอาโรโยเนี่ยยกย่องระบอบที่เรียกว่าทักซิโนมิกขึ้นมา
ครับ
อืม
แล้วก็ทำตามแล้วก็เดินหน้าไปสู่กระบวนการสร้างนโยบายประชานิยมที่ที่ในที่สุดการปฏิรูปก็ถูกลืมไปนะครับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายๆประเทศครับไม่ใช่แค่ฟิลิปปินส์เท่านั้นครับ
อืม ครับ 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 ครับประเทศไทยด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราเองเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าถึงเวลาที่เราต้องทบทวนแล้วก็คิดย้อนหลังกลับไปแล้วก็ถอดบทเรียนจากประวัติศาสตร์ครับ
ครับสิ่งที่น่าหวาดเสียวสำหรับประเทศไทยก็คือ แจกเงินแต่เราไม่เห็นการแตะที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจว่าจะไปรูปกันอย่างไรตรงนี้น่าเป็นห่วงนะอาจารย์
ครับใช่ครับจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงการเลือกตั้งในประเทศที่ประชาธิปไตยเขาพัฒนาไปมากๆเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาจะมีจุดยืนที่ชัดเจนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ผมเป็นอนุรักษ์นิยมผมเป็นพรรคแรงงานผมเป็นพรรคกรีนรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วแต่ละพรรคเนี่ยเขาจะมี
ครับ ครับ
manifesto ครับมีคำแถลงนโยบายว่าถ้าผมได้เป็นรัฐบาลผมจะทำแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
และผมจะไม่ทำแบบนี้ไอ้สิ่งที่ผมจะทำแบบนี้เนี่ยผมจะทำได้โดยหาแหล่งรายได้จากที่ไหนมา
ครับ
support
ครับ
และภาระที่จะเกิดขึ้นจากการที่คุณได้สิ่งนี้เนี่ยประชาชนต้องแบกรับภาระอะไรบ้าง
ครับ
แล้วแข่งกันที่ option พวกนี้ครับ
ครับ
อืม
อืม อืม ก็เป็นความหวังและเป็นความฝันนะ
อืม
<laughs> ฝันก็คือฝันอาจารย์
ก็ถูกครับก็ก็เป็นเป็นทั้งสองอย่างครับเป็นทั้งความหวังและเป็นทั้งความฝันครับแล้วก็
ครับ
คำถามที่สำคัญคือทำยังไงพวกเราจะทำให้มันเป็นจริง
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ามันเป็นทิศทางที่มันกำลังจะไปทั้งภูมิภาคอาเซียนเลยนะอาจารย์
เราเราเห็นเราเห็นว่าจริงๆมันไม่ใช่เป็นทิศทางที่กำลังจะไปในทางอาเซียนครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วทั้งอาเซียนนะครับที่คนในประเทศส่วนใหญ่จะนิยมชมชอบผู้นำที่มีความเข้มแข็งแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้นำที่มีความเข้มแข็งแล้วมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในระดับหนึ่งเนี่ยจะนำการเปลี่ยนแปลงมาให้
ห้า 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 ครับ อืมห้า ห้า
เพราะในอดีตเนี่ยมันก็เคยมีการประสบความสำเร็จนะครับกับผู้นำบางคนที่อยู่ในอำนาจต่อเนื่องยาวนานนะครับถึงจะมีความอำนาจนิยมในระดับหนึ่งแต่เขาก็สามารถจะทำให้ประเทศเนี่ยพัฒนาการทางเศรษฐกิจจนยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศได้นะครับคนเหล่านี้ก็อย่างเช่นนายกรัฐมนตรีลีกวนยูของประเทศสิงคโปร์ถูกต้องไหมครับอันนี้ก็จะถูกพูดถึงโดยตลอดนะครับ
ห้า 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 ครับ โอเคโอเค ครับ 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 ครับครับ
ถ้าไกลออกไปหน่อยก็อาจจะพูดถึงนายกรัฐมนตรีปักประธานที่ปักจุงฮีของเกาหลีถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
อาจจะพูดถึงพรรค เอ็น แอล ดี นะครับของเมียนมาที่แน่นอนองซานซูจีเองก็ก็ค่อนข้างที่จะมีความอำนาจนิยมในระดับหนึ่งนะครับหรือใน
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยก็จะพูดถึงป๋าเปรม
อืม
ในมาเลเซียก็พูดถึงดอกเตอร์มหาเทโมฮัมหมัดนะครับแต่ความแตกต่างกันของผู้นำที่อยู่ยาวแล้วประสบความสำเร็จกับผู้นำที่อยู่ยาวแล้วอาจจะล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จขนาดนั้นเนี่ยคือเรื่องของธรรมาภิบาลครับ
อ๋อครับ ครับธรรมาภิบาล
อ๋อค่ะ
ถึงคุณจะอำนาจนิยมแต่ถ้าคุณมีธรรมาภิบาลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความโปร่งใสกลไกการตรวจสอบที่มันอาจจะไม่ได้เอ่อมันอาจจะไม่ได้เปิดกว้างเข้าโลกตะวันตกเนี่ยมันก็เป็นโมเดลแบบอาเซียนที่ไปต่อได้ครับ
ครับ ครับ โอเคโอเค
ค่ะอาจารย์จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ที่มีเด็กเจนรุ่นใหม่เยอะๆเติบโตมากกว่าด้วยไหมคะมันเกี่ยวข้องกันด้วยไหมคะไอเดียนี้แนวคิดนี้ค่ะ
ก็มันมันขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราพูดถึงเด็กเจนรุ่นใหม่เนี่ยครับเรา grooming เขาให้เขาได้เรียนรู้โลกจริงๆหรือเปล่าว่าในโลกจริงๆเนี่ยมันมีความซับซ้อนในเงื่อนไขในบริบทต่างๆมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ค่ะ
การ play by the book เปิดหนังสือแล้วการทฤษฎีแล้วทำตามเนี่ยมันอาจจะใช้จริงไม่ได้ในโลกนะครับ
โอเคโ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้เขาได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้จากการถอดบทเรียนทางประวัติศาสตร์
อเค
ค่ะ
ทั้งที่ล้มเหลวและทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ในขณะเดียวกันก็คงจะต้องให้เขามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
โอเค
ค่ะ
แล้วค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่ไม่ใช่ไปผลักเขาออก
ค่ะ
โอเค
เพราะถ้าเกิดคุณผลักเขาออกไปเรื่อยๆคุณไม่ให้เขามีส่วนในกิจกรรมต่างๆในทางการเมืองหรือในอะไรเลยเนี่ยในที่สุดคุณก็ไม่สามารถที่จะคาดหวังกับ
ครับ
generation ในอนาคตต่อไปได้อีกถูกต้องไหมครับเพราะเขาก็
ครับ โอ
อืม
จะรู้สึกเขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมอีกแล้ว
เค
อ่าค่ะ
โอเคเอา
อ่ะ
เอากราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
น่าสนใจ
ขอบพระคุณนะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามค่ะ
ครับยินดีครับ
เป็นผอ.ฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาค่ะ
สุดยอด ดรปิตินี่วิเคราะห์ได้เห็นภาพเลยนะ
เห็นภาพชัดมาก
และไม่ใช่แค่ภาพการเมืองฟิลิปปินส์นะ
อืม
ยังเข้าใจภาพการเมืองในอาเซียนด้วย
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ในอาเซียนในภูมิภาคเราเนี่ยแหละ